น้องเพลงพิมพ์ลดานะฮะแฟนคลับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะฮะโอ้โหล้นหลามเลยนะฮะ หลังจากน้องเพลงเพิ่นได้โพสต์นะคะ ในมื้อที่เพิ่นเข้าห้องอัดพี่น้องขานะฮะ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ไม่ผ่าน วันหน้าเอาใหม่ แค่มีข้อผิดพลาดนิดหน่อย สู้ๆ นะพิมพ์ลดา ชูสองนิ้วพี่น้องขา สองเทื่อนะฮะ <laughs> หนูจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ขอบคุณอาจารย์สวัสดิ์นะคะ นะฮะ เนื่องด้วยนะฮะ เพิ่นเข้า อัดเพลงใหม่พี่น้องขา ผลงานเพลงใหม่นะฮะ แล้วนะฮะ มันก็บ่ออกมาได้เต็มที่นะคะ สำหรับเพิ่นนะฮะ สำหรับแอดก็สิเต็มที่เบิดแล้วเนาะ เพราะว่าแอดร้องเพลงบ่เป็นพี่น้องขา เว้าพื้นแต่คนเป็นพี่น้อง <laughs> นะคะ เอ้ย นี่ล่ะนะฮะ ที่มาของนะคะ แฟนคลับ FC ล้นหลามพี่น้องค่ะ มีคนกดไลค์ 5,000 พี่น้องนะฮะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเกือบ 300 คอมเมนต์พี่น้องค่ะ